มาดูกันต่อครับกับน้ำมันนะครับผม เบื้องต้นก็ราคาย่อ retest แล้วก็พัก break high เป็นที่เรียบร้อยทดสอบแนวต้านนะครับ เก้าสิบสามจุดศูนย์สี่เจ็ด นะทำการ break high อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนแท่ง day แท่งวันนั้นก็ปิดเขียวเต็มแท่งเลยนะครับผม แนวรับครับ เก้าสิบจุดห้า เก้าสิบ แล้วก็ แปดสิบเก้าจุดสี่ นะครับ ใช้ สาม แนวนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผม ส่วนแนวแนวต้านนะครับ ไปไหนต่อนะฮะ อ่ะ ต้องดูเฟรมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าหาต้านไม่เจอแล้วนะฮะแนวต้านถัดไปนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบสี่จุดหก แล้วก็ เก้าสิบหกจุดเก้า นะครับผม นั่นคือแนวต้านที่มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ แต่เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ วันนี้น้ำมันมองย่อบายนะครับ มีการอาจจะย่อลงมาในโซนนี้ครับ แล้วก็ส่งราคาขึ้นต่อนะครับผม นี่คืออัปเดตของน้ำมันครับผม ยังไงก็เลือกโซนเข้าเทรดดีๆนะครับ อย่าลืมคุมความเสี่ยงกันด้วยครับ ขอบคุณครับ